สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ได้เดินทางจากกรุงเทพจ้ะ ฝนก็ตกจ้ะทุกคนเดินทางกลับจันทบุรีจ้ะ ก็ระหว่างทาง ช่วงจังหวัดชลบุรีจ้ะ ฝนก็จะตกหนักมากเลยสงสัยจะเป็นพายุฤดูร้อนอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ ก็ขับรถกว่าจะผ่านฝนนะเนาะก็พักใหญ่ๆจ้ะทุกคน ก็ตกมากอะจ้ะฝน ทีนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฝนตกจ้ะ ช่วงเดินทางจ้ะเดินทางกลับจันทบุรีจ้ะก็ช่วงนี้ก็ตกน้อยลงแล้วจ้ะ ถ้าขับรถถึงตรงนี้ก็จะเริ่มตกน้อย น้อยลงแล้วเนาะ จ้ะ ก็เดี๋ยวพอสักพักเนี่ยจ้ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งก็ขับรถกลับจันทบุรีจ้ะทุกคน ก็ชมบรรยากาศเดินทางกลับจันทบุรีจ้าเชิญชมจ้า
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ตรงนี้ก็ใกล้ถึง
You whip up my appetite.
อำเภอแกลงนะ แกลงจังหวัดระยองอะจ้ะ ก็
Oh,
ขับรถมาเรื่อยๆจ้ะทุกคน
but I don't wanna jinx it, baby,
ก็ช่วงนี้ก็ ถนนนะจ้ะถนนก็
and twist
โล่งแล้วนะ ก็จะเป็นบา
myself at the spine.
งช่วงบางตอนนะจ๊ะที่ ว่า
Don't wanna overthink it, baby.
ถนนโล่งแล้วนะ พอถนนโล่งก็
It's just twist your body and mine.
ถ่ายคลิป ช่วงจังหวะถนนโล่งนะจ๊ะ
Baby, you give me ice and fire.
เนี่ยจ้ะก็ขับมาเรื่อยๆจ้ะ ก็
You're giving me wind and rain.
ขึ้นทางด่วน มอเตอร์เวย์ จ้ะทุกคน
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ชมบรรยากาศการเดินทางของป้าจ้ะกลับจันทบุรีจ้า
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh,
ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ระหว่างทางนะก็
oh,
สบายตาดีจ้ะพอชม
oh.
ส่วนตรง นี้ก็น่าจะถึง
Baby, you give me ice and fire.
แกลงนะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
You're chilling when the rain.
อะไรเงี้ยจ้ะ
You're some kind of butterfly.
เนี่ยจ้ะ บรรยากาศต้นไม้เขียวมากเลยจ้ะ
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
ระหว่างทางตรงนี้ก็สวยจ้ะทุกคนบรรยากาศดีนะตรงนี้ แต่ว่าฟ้าก็เริ่มจะมืดจ้ะ เมฆฝนก็ กำลังมาจ้ะ ก็ถึงจันทบุรีก็ 4-5 โมงเย็นจ้ะทุกคนออกจากกรุงเทพมาก็ บ่ายโมงอะจ้ะ ก็ขับรถเรื่อยๆจ้ะไม่ได้รีบจ้ะ บรรยากาศระหว่างทางจ้ะทุกคน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you
ตรงนี้ก็เข้า
ice and fire.
ถึงจันทบุรีจ้ะ เข้า เขตจันทบุรีแล้วจ้ะ
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
เนี่ยจ้ะ นี่ก็
Baby, you give
มาถึงบ้านแล้วจ้ามาถึงบ้านก็เนี่ยจ้ะก็บรรยากาศ
me midnight. You whip up my appetite.
คลองนะ ก็ถึง
Don't leave me here high and dry.
ก็ใกล้ค่ำแล้วจ้ะทุกคน
Oh,
ก็บรรยากาศ
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
แถวบ้านนะจ๊ะทุกคน
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณค่ะ Thank you thank you ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย